Okay, the TikTok Rising is initiated by Artist Services Team, TikTok Artist Services Team Southeast Asia. It's like to empower the artists, especially artists in Southeast Asia on TikTok. So we just like a artist that being active on TikTok, and we want to support their musical journey on TikTok through the online and also these offline event. Yeah.
โอเค
แปะ
โอเคครับอ๋องานนี้นะครับเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะ
แปะให้ดิ
support ศิลปินใน Southeast Asia เป็นหลักนะครับ แล้วก็โฟกัสศิลปินที่กำลัง rising อยู่บนแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็ต้องการจะต่อยอด career เขาให้ไปได้ไกลขึ้นครับ
วางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างในอนาคตสำหรับโปรเจกต์นี้
What is the goal for our event?
So the goal is we want to artists to be more active on TikTok and also the support their music because we have the features to support their musical career, the song and their content, and they have fun on TikTok actually. Yeah.
เป้าหมายหลักๆของงานนี้ก็เพื่ออยากให้ศิลปิน active บน TikTok มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง TikTok เองเนี่ยก็มีฟีเจอร์เครื่องมือต่างๆ ที่ศิลปินสามารถใช้ในการโปรโมทเพลงได้ครับผม ซึ่งอันนี้ก็สามารถ support ได้ทั้งการโปรโมทเพลง โปรโมทตัวศิลปินเอง แล้วก็โปรโมทmusic career ในระยะยาวของเขาได้ด้วยครับ
ตัวคอนเทนต์ในอนาคตอยากจะให้เป็นเน้นไปทางไหน หรือว่าอยากจะนำเสนอทางไหนเป็นหลักไหมสำหรับตัวคอนเทนต์ใน TikTok
Do we have a trend that we want to focus in the future for TikTok content?
Okay, for the trend, I think every artist has their own creative and then or direction. So we just empowering or they emphasize the artist to like a be yourself, just be themselves, and then just become that they want to be because they have the every artist has their own direction and have their own trends for the content. Yeah.
ในเรื่องของเทรนด์นะครับ TikTok อ่ะเชื่อว่าศิลปินทุกคนมีความ unique เป็นของตัวเอง มีบุคลิกของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ย TikTok มาเพื่อที่จะemphasize ตัว branding ของศิลปินให้มันแตกต่างใน TikTok ไม่ได้มีกำหนดเทรนด์ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาทางศิลปิน
ศิลปินครับ
อ่ะทางนี้ก่อนหนุ่มๆจะยังไงบ้างครับกับโปรเจกต์นี้ครับสำหรับส่วนตัวกันแล้ว
ครับผม
แนะนำวงนิดนึง
ครับผมก็พวกเรา Fellow Fellow นะฮะครับผม ก็
จริงๆก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ทาง TikTok แบบเลือกให้เราเป็น TikTok Rising Artist ของปี 2024 ปีนี้นะครับ ก็ขอบคุณทาง TikTok มากๆแล้วผมก็คิดว่า TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้หลาย ๆ คนเข้าถึงเพลงเราได้มากขึ้นครับผมก็ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
ฝั่งจ้า
นิสลาก่อน
อ๋อ ก็ TikTok ทำให้ทุกคนรู้จักตัวตนเรามากขึ้น
ใช่ครับไม่ได้รู้จักแค่เพลงเรา แต่ว่ารู้จักตัวตนเรามากขึ้นด้วย เพราะว่า TikTok มีเหมือนมีคอนเทนต์อะไรให้เราครีเอทีฟเยอะกว่าแพลตฟอร์มอื่นที่เราเคยทำมาเนอะใช่ครับ มันทำให้คนเห็นทั้งเพลงคนเห็นทั้งตัวตนครับ
อะไรเพิ่ม
ค่ะวันนี้มีอะไรมาโชว์บ้างคะ
LANDOKMAI
ก็วันนี้เราเตรียมเพลงที่ mass ใน TikTok มาค่ะ
ค่ะ เป็นเพลงที่คิดว่า TikTok ทำให้ทุกคนรู้จักพวกเรามาประมาณ 4 เพลงค่ะวันนี้
ฝั่งหนุ่มๆล่ะคะมีอะไรมาเตรียมบ้างครับ
คล้ายๆกันครับ คือเป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนรู้จักเราผ่านทาง TikTok ประมาณนั้นครับ
มันจะพิเศษกว่าในแอปพลิเคชัน TikTok มากขนาดไหนคะสำหรับโชว์วันนี้
ก็เป็นเวอร์ชั่นที่พิเศษ
บอกเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะฝากถึง
สุดท้ายเดี๋ยวให้ฝากนิดนึงเนาะ
Okay. Do you have like any message for all the artists for Thailand? What do you want to shout out to them?
Okay, I think for the artists in Thailand, so since right now we have the artist service, we have my as our representative. So just have fun with TikTok and then just be yourself. Use our features to support your music and then your content, and don't hesitate to talk with us if you have any like things to initiate or you have the idea for TikTok. I think, yeah, we just want to support you not only in Thailand but maybe in Southeast Asia. Yeah.
หลักๆก็อยากจะบอกศิลปินทุกคนเลยครับที่กำลังดูอยู่ว่าตรงที่ TikTok เองครับมีทีมที่ชื่อว่า Artist Services นะครับที่ทำหน้าที่ในการช่วย support ศิลปินนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ support ในทุกเรื่องเลย ก็สามารถที่จะติดต่อก็ทาง QR code สามารถสแกนได้ด้วยนี่ก็จะมีพวก contact ต่างๆนะครับแล้วก็อยากกระตุ้นให้ศิลปินทุกคนเนี่ยเป็นตัวเองนะครับแล้วก็แสดงความเป็นตัวเอง แสดงความสร้างสรรค์ครีเอทีฟออกมาบนแพลตฟอร์ม TikTok ให้มากที่สุดครับ
โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ